คุณผู้ชมค่ะเป็นประจำทุกวันอังคารนะคะกับช่วง Check Case ค่ะอาจารย์บอกไว้ต้นรายการแล้ว
ครับ
ว่าจะเป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งนะคะที่ป่วยเป็นโรคน้องมุกนั่นเอง
ใช่เขามีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ผิดปกติเขาต้องผ่าตัดลำไส้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเขาจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงแล้วก็ผู้ปกครองจะดูแลยังไงนะครับอยากให้ท่านผู้ชมติดตามชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะไปติดตามกันค่ะในช่วง Check Case ค่ะ
น้องมุก สาวน้อยยิ้มเก่งท่าทางร่าเริงแข็งแรงคนนี้ เป็นหนึ่งคนที่ไม่มีลำไส้ เพราะป่วยจนทำให้เธอต้องสูญเสียลำไส้ไปตั้งแต่เกิด แต่สิ่งที่เธอไม่เคยสูญเสียไปเลย นั่นก็คือหัวใจที่แข็งแกร่ง และความรักจากครอบครัว
คือน้องเนี่ยไม่แข็งแรงตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่แล้วล่ะก็คือคุณแม่เนี่ยนอนโรงพยาบาลก่อนคลอดเนี่ยประมาณ4 เดือน ก็นอนอยู่อย่างนั้นจนเพราะว่าเหมือนมดลูกบีบตัวค่ะเพื่อจะให้น้องออกมาเนี่ยค่ะก็นอนอยู่อย่างนั้นนะคะจนกระทั่งผ่าคลอดก็ไม่ได้อยู่กับแม่เลยจน1 เดือนถึงกลับบ้านได้เริ่มรับนมได้ก็ดูน้ำหนักขึ้นดูเหมือนจะปกติดีจนช่วง6 เดือนมาแล้วเริ่มได้ข้าวบดได้อะไรเนี่ยค่ะเริ่มมีอาเจียนพุ่งพออาเจียนพุ่งทีก็แบบว่า ขาดน้ำเลยค่ะกระหม่อมบุ๋มเลยค่ะก็มาแอดมิทอยู่โรงพยาบาลประมาณ 3-4 ครั้งได้แล้วคุณหมอก็ได้แอกว่าเป็น กระเพาะอักเสบคุณแม่ก็สังเกตแล้วก็บอกคุณหมอว่าเนี่ยเห็นว่าลมน่ะมันวิ่งไปวิ่งมาที่หน้าท้องลูก และอุจจาระของลูกเนี่ยจะสีเข้มแล้วก็กลิ่นไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ consult ไปกลืนแป้งที่ศิริราชค่ะไปกลืนแป้งตอนนั้นประมาณขวบ2 เดือนก็ไปพบว่าลำไส้เล็กเนี่ยมีพังผืด แล้วก็กระเพาะโต ก็ได้ทำการผ่าตัดไปรอบหนึ่งละตอนนั้นเป็นการวางแผนผ่าตัดนะคะตอนขวบ2 เดือนแล้วก็เจอว่ามีพังผืดที่ลำไส้เล็กก็เลาะออกแล้วนะคะแล้วตอนนั้นก็ไปพบว่ามีเม็ดส้มมาค้างอยู่ด้วยไม่สามารถผ่านไปได้ คือตอนนั้นนมมันจะผ่านได้จะสังเกตตั้งแต่เกิดถึง6 เดือนเนี่ยไม่มีปัญหาพอเริ่มมีอาหารเนี่ยเขาผ่านไม่ได้ แล้วก็ไปพบว่าลำไส้เนี่ยเขาบิดตัวไม่ครบ ลำไส้ติ่งก็อยู่ด้านซ้ายแล้วไส้เนี่ยพร้อมที่จะพันกันอย่างเงี้ยนะคะก็ผ่าแล้วก็แผ่ลำไส้ไปที่คุณหมออธิบายนะคะ พอหลังจากผ่าตัดอะไรเรียบร้อยอุจจาระออกมาเป็นสีเหลืองปกติเหมือนคนปกติก็ดีใจมากก็ดีใจว่าโอเคแล้วก็เย่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงสงกรานต์ค่ะ น้องก็ปกติดีนะคะแล้วก็ปวดท้องรุนแรง ปวดท้องตัวงอเลยค่ะแล้ว คือเขานอนหลับไปแล้วค่ะแล้วเขาก็อาเจียนออกมาอาเจียนพุ่งออกมาค่ะทั้งที่หลับแล้วก็ปวดตัวงอเลยค่ะ แล้วก็พูดตอนนั้นยังพูดไม่เก่งเลยค่ะ2 ขวบกว่าเขาพูดช้าฝึกพูดอยู่เลย ก็บอกว่าไปหาหมอเราก็รีบ ไปใกล้โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะก็ไปถึงประมาณเกือบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะคะ แล้วน้องก็ยังอาเจียนตลอดจนตี 4ค่ะน้องเริ่มแย่แล้วค่ะเริ่ม อาเจียนเป็นเลือดเป็นเขาเรียกว่า coffee ground อะค่ะ แล้วก็ BP เริ่มตกแล้วก็แผนจะใส่ทิ้วจะช่วยชีวิตอะไรกันแล้วค่ะแล้วก็ เลย refer ไปศิริราชไปต้นสังกัดที่เขาเคยผ่าตัดก็เข้า ICU ได้ผ่าตัดเนี่ยตอนบ่าย 2เนื่องจากว่าเขาต้องรอให้น้องพร้อมว่า BP เขาต่ำเข้าห้องผ่าตัดไม่ได้แล้วก็ พยายามช่วยชีวิตนะคะกรีดแขนที่ต้นขาพยายามคัดดาวทำทุกสิ่งค่ะซึ่งมันก็เหมือนช้าไปค่ะลำไส้มันก็ เน่าไปหมดแล้วค่ะก็คือลำไส้เขาบิดขั้วตั้งแต่ด้านบนเลยก็เลยทำให้สูญเสียลำไส้ไปทั้งหมด ทีนี้คุณหมอเนี่ยก็เป็นอาจารย์หมอท่านเดิมที่เคยผ่าตอนขวบ2 เดือน ก็เปิด ท่านบอกว่าเปิดไม่เย็บปิดเปิดเอาชีทคลุมไว้เพื่อให้หน้าท้องมันมีการขยายไม่กดดันนะคะหวังว่าเลือดเนี่ยจะมาเลี้ยงลำไส้หวังว่าจะได้ลำไส้คืนนะคะตอนนั้นคุณหมอก็บอกว่ามันเป็นเฉาก๊วยไปหมดแล้ว คืนนั้น ประมาณ4 ทุ่มกว่าน้องก็อเลสค่ะแล้วคุณแม่ได้ยินน้องเขาเรียกอยู่ที่บ้านค่ะเรียกแม่จ๋าเข้ามาที่แล้ว ค่ะเขาอยู่ศิริราชแต่เขาเรียกแม่คุณแม่ก็บอกคุณพ่อว่าลูกเรียกให้โทรไป คุณพ่อบอกเดินไปที่ไหนก็ได้ยินเสียงลูกหมดแหละอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าลูกเรียกให้โทรก็โทรไป ICU ก็กำลังช่วยน้องกันอยู่ค่ะ ค่ะคุณหมอก็มาบอกว่า คุณแม่ก็หมดแรง <laughs> เดินไม่ได้ คุณพ่อบอก ไปหาคุณยายคุณแม่เนี่ยคลานไปหาคุณแม่แล้วก็ไปไหว้พระไปสวดมนต์กันก็ถามทางนั้นว่าจะให้ไปเลยไหมเขาก็บอกว่าให้รอข่าวแล้วก็บอกว่าลูกเรียกเขาก็กำลังช่วยชีวิตกำลังปั๊มกำลังอะไรกันอยู่ ก็หัวใจสลายนะคะแต่ก็ยังยืนยันว่าอย่าเพิ่งทิ้งลองช่วยน้องก่อน แล้วสุดคุณหมอก็ช่วยเต็มที่อะค่ะคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดอีกรอบนึงนะ แล้วเป็นแบบนี้นะ เราจะส่งข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าไปนานมากอะค่ะ ก็เกือบวันนะคะ ทั้งวันจนเย็นนะคะ เราก็รอด้วยความหวังนะคะ สุดท้ายเราก็ได้ข่าวดีมาบอกว่าต่อได้ 90 เซน เราก็ยังสู้เราก็คิดว่าน่าจะผ่าน สักพักหนึ่งก็มีเลือดออก อาจารย์ใหญ่ก็มาบอกว่า จะเข้าผ่าตัดอีก จะไปตัดทิ้งอีก ตอนนั้นก็เหมือนรับไม่ไหวแล้วอะค่ะ ก็เลยแบบ เดินก้มหน้าหนีมา คุณพ่อก็เข้าไปคุย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็ ไม่ได้พาเข้าจนกระทั่งวันที่ 6 มิถุนาเข้าไปอีกทีนึงว่าวัดดวงอะค่ะ ว่าจะได้ไหม สรุปก็มัน stenosis ไปหมดแล้วค่ะ ก็คือคุณศัลยแพทย์ 4 ท่านลงความเห็นว่า ต้องตัดทิ้ง ตอนที่น้องแย่ๆ คุณพ่อก็ไป อธิษฐานนะคะพึ่งพระพุทธเจ้าค่ะ ก็ขอให้ลูก รอดให้ลูกอะไร เพราะจะได้ยินแต่ว่าคุณหมอบอกว่าปาฏิหาริย์เท่านั้น ตลอดว่าปาฏิหาริย์เท่านั้น คุณพ่อก็อธิษฐานบนบวชค่ะให้น้องได้รอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็ทุกทางนะคะ ทางพระทางทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ คุณแม่บอกคุณพ่อว่าแม่ยอมแล้ว ถ้าลูกไม่ต้องเจ็บอีกและลูกสบายแม่ยอม คุณพ่อบอกว่าให้เลิกคิดไปเลย ให้เลิกคิดไปเลย เขาเป็นกำลังใจให้แม่ค่ะ เขาปวดท้อง ตอนนั้นแผลติดแล้ว คุณหมอ มาแหวกแผลเขาอะค่ะ ที่หน้าท้องสดๆเลยอะค่ะ หาสาเหตุเพราะว่ามันมีปัญหาเซาะใต้แผล เขาก็สั่งจิตตัวเองบอกว่า เขาร้องไห้นะคะ เจ็บค่ะ ไม่เจ็บค่ะ แม่ก็กอดเขา แม่ก็น้ำตาไหล เขาเห็นแม่เขาคุณแม่ร้องไห้ทำไม บอกว่าหนูร้องไห้แม่ก็เลยร้องเป็นเพื่อนหนู เขาบอกว่าหนูไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวก็หาย ตอนนั้นทั้งคุณพยาบาลคุณหมอ น้ำตาคลอรอบเตียง แล้วเขาก็จะบอกว่าหนูไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกค่ะ เด็ก2 ขวบกว่า เขาพูดอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา ตอนแรกเนี่ยเคยคาดหวังว่าจะให้น้องเปลี่ยนลำไส้ ตอนนี้ไม่ละ คาดหวังก็คือว่าจะทำยังไงพัฒนาให้น้องรับประทานอาหารทางปากได้ เพื่อให้ได้แคลอรี่เพียงพอแล้วก็ถอยอาหารสารอาหารทางหลอดเลือด จากวันละ 20 ชั่วโมงเนี่ยให้ไปให้แต่ตอนกลางคืนได้ไหม เพื่อจะให้เขาไปโรงเรียน ตอนนี้ความฝันของเขาคืออยากไปโรงเรียน ตอนนี้คุณพ่อสร้างหลักสูตรแล้วก็ติดต่อที่กระทรวงนะคะ จัดโฮมสคูลให้น้องที่บ้าน น้องอยู่ประมาณป.3 แล้วก็ ก็เฉลียวฉลาดดีค่ะช่างเจรจาต้องขอบพระคุณโรงพยาบาลรามามากอาจารย์นลินีมากว่าน้องเนี่ยอยู่ศิริราชแล้วก็มี nutrition ที่นั่นนะคะแต่ก็มีอาจารย์นฤมลนะคะที่ศิริราชท่านหนึ่งบอกว่าทำไงก็ได้ให้มาที่นี่ให้ได้ว่า nutrition ที่นี่ดีมาก เราก็เข้าไม่ถูกจังหวะในความวิกฤตนะคะมีโอกาสเสมอตอนนั้นกรมบัญชีกลางไม่อนุมัติ สารอาหารทางหลอดเลือดน้องมา admit ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าเพื่อรอกรมบัญชีกลางอนุมัติปรากฏว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าไม่มีสารอาหารทางหลอดเลือดนัดปีนั้นที่ผสมเองก็เลยใช้อาหารสำเร็จรูปของผู้ใหญ่ทำให้น้องเกิดตับอักเสบ ทางสมเด็จพระปิ่นเกล้าเลยปรึกษาที่นี่เลยโชคดีน้องเลยเข้าถึงอาจารย์ที่นี่ทำให้คุณภาพชีวิตดีจากน้องไม่สามารถรับสารอาหารทางกระเพาะได้ตอนนี้น้องก็เริ่มทานทางปากได้แล้วก็ให้อาหารทางกระเพาะได้ช้าๆให้นมได้ แล้วก็คุณภาพชีวิตดีขึ้น น้องน้ำหนักตัวขึ้นน้อง ดีขึ้นมากๆอะค่ะ
ปัจจุบันสิ่งที่หายไปจากชีวิตน้องมุก ก็เห็นจะมีแค่ลำไส้ที่โดนตัดไป แต่ความรักความอบอุ่นจากทุกคนในครอบครัว ยังคงมีให้น้องมุกเสมอ ไม่เคยหายไปไหน
ก็ได้เห็นรอยยิ้มเช่นเคยนะคะสำหรับเรื่องราวของแต่ละครอบครัวที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคแตกต่างกันออกไปนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยสัมผัสไม่ได้นั่นก็คือความรักของคนในครอบครัว
ครับอือฮึ ครับนะครับถ้าเกิดว่ามีความรักก็สามารถทำให้ผ่านคือโรคตัวโรคอาจจะไม่หายได้แต่ว่าก็สามารถอยู่กับ
ค่ะ
โรคอย่างมีความสุขนะครับ
ก็ตอนปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับตัวน้องมุกเนี่ยก็คือรับประทานอาหารได้ใช่ไหมคะแล้วก็
ครับอือฮึ
ยังดูแลสุขภาพได้เรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆแล้วก็คนในครอบครัวก็ยังให้ความรักแล้วก็ความเป็นห่วงดูแลสุขภาพน้องด้วยเช่นเดียวกันเป็นกำลังใจให้น้องมุกแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะส่วนคุณผู้ชมค่ะใครที่อยากจะพูดคุยนะคะเรื่องราวสุขภาพในชั่วโมงหน้านะคะก็สามารถกดโทรศัพท์มาสอบถามกันได้ค่ะหรือว่าจะฝากคำถามใน
ครับ
Facebook ก็ได้นะคะที่รามาชาแนลนั่นเองค่ะจะได้เจอกับอาจารย์ธเนศของเรานั่นเองนะคะภาควิชาวิทยาศาสตร์ครอบครัวค่ะและอาจารย์แพทย์หญิงสุภมาศเชิญอักษรค่ะสาขาวิชาโรคทางเดินอาหารและตับภาควิชาอายุรศาสตร์นั่นเองนะคะเดี๋ยวหลังจากเคารพธงชาติค่ะกลับมาติดตามกันในช่วงลัดคิวหมอค่ะช่วงนี้กุ๊กไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ